กาชาตู้ต่อไปประจำวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ก็มาพร้อมกับอีเวนต์นะของตัวที่เป็น Side Story Blue Destiny นะครับ
敵は全て全て倒す。
กับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น UR ไม่ Limited นะครับดาบแดง Blue Destiny Unit 1 ก็ผู้ขับขี่อย่างเจ้ายูคาจิมะนะครับ ตัวเนี้ยเท่าที่ผมจำได้จากตัวที่เป็น SSR นะครับที่เป็นกาชาเหมือนกันนะข้อเสียหลักๆก็คือเรื่องของการเดิน 4 ช่องนะครับ แล้วก็ขึ้นอวกาศไม่ได้ ลงได้แค่พื้นโลกแล้วก็ใต้น้ำใต้น้ำถือว่าจะเดินได้เต็มระยะมั้งก็น่าจะดีตรงที่เรื่องของใต้น้ำแต่ว่าด่านใต้น้ำไม่มีน้อย ก็ถ้าเกิดมาเป็น UR แล้วไม่ปรับในส่วนของระยะเดินให้เป็น 5 หรือว่าระยะพื้นที่นะครับในการลงให้เป็นอวกาศ เพิ่มเติมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขายยากนะครับตัวนี้ยิ่งไม่ limited ด้วย แล้วก็ให้สังเกตนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพื้นโลกแน่ๆไม่สามารถอวกาศได้น่าจะเป็นตรงฉากตัวนี้ เนี่ยมันพื้นที่เป็นรันเวย์อ่ะคือฉากเป็นพื้นโลกอ่ะก็เลยค่อนข้างจะเกือบเกือบ 100%แล้วว่าตัวนี้ไม่น่าจะขึ้นอวกาศได้ค่อนข้างจำกัดเรื่องของพื้นที่
ここから先は通さんと言っておこうか。
อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนชื่นชอบนะครับนี่จากภาคยูนิคอร์นเนาะก็เป็นชินันจูนะครับ support ที่ไม่ limited เช่นกันผู้ขับขี่จะเป็นเจ้าฟูลฟอนทัลนะครับ ตัวนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นบนอวกาศเนาะแล้วก็พื้นโลก ส่วนระยะอาวุธนี่น่าจะประมาณ4ช่อง5ช่องนี่ไม่แน่ใจว่าคาดหวังได้ไหมกับตัว UR นะเพราะว่าร่างตัวที่เป็น Dave Diagram อ่ะมันเป็นระยะ4ช่องสูงสุด แล้วก็ตัวที่เป็นยานแม่นะครับ UR คิดว่าไม่ limited แน่นอนละก็ไอตัวเนี้ยรู้สึกจะเป็นตัวละครจากภาคของยูนิคอร์นบ้างเพราะว่าทั้งสองภาคเนี่ยผมไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องมาเท่าไหร่เนาะ ส่วนที่เป็นแท็กอะก็เดายากเหมือนกันเพราะว่า2ตัวนี้จุดเชื่อมโยงกันไม่มีเลยอะจะบอกว่าเป็น test type ก็ไม่น่าใช่ก็เดี๋ยวมารอดูของจริงกันแล้วก็จริงก็จะบอกว่าเจ้า Blue Destiny Unit 1เนี่ยข้อดีข้อเด่นนะครับน่าจะมีอยู่ข้อเดียวคือเรื่องของ power ถ้า exam system อะน่าจะสูงได้ถึงแล้วถ้าเกิดตัวที่เป็น SSR มัน 5,000 ใช่ไหมอัพขึ้นไปเกือบเกือบ 6,000 อ่ะร่างนี้อาจจะสูงถึงประมาณ 7,000 8,000 ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะจะค่อนข้างแคบนะครับ1ช่อง2ช่องไม่เกิน3ช่องผมคิดว่านะก็ถือว่าเป็นตู้ที่มาเหมือนกับเป็นขั้นระยะเวลาแหละเพราะว่าเป็นอีเวนต์นะ เป็นเฉพาะของ Blue Destiny แล้วก็ขายของตัวร้ายของตัว UC เสริมเข้าUC Unicorn เพิ่มเติมเข้าไปเนาะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูความสามารถกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ